สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิทย์ วิศวเวชข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เวลา 17:27 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิทย์ วิศวเวช ณ เมรุวัดท่าทองเขตวัฒนา ศาสตราจารย์วิทย์ วิศวเวชเกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2474 เป็นบุตรของนายเจ้งและนางนุ่นวิศวเวชสำเร็จการศึกษาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้เข้ารับราชการเป็นอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นได้รับทุนไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาปรัชญาที่มหาวิทยาลัยอินเดียนาสหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาได้บุกเบิกและก่อตั้งภาควิชาปรัชญาเป็นหัวหน้าภาควิชาปรัชญาคนแรกและเคยดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและคณบดีคณะอักษรศาสตร์เมื่อเกษียณอายุได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ศาสตราจารย์วิทย์ยังเคยดำรงตำแหน่งต่างๆเช่นราชบัณฑิตสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลประธานกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติสาขาปรัชญาประธานกรรมการบัญญัติศัพท์ปรัชญาราชบัณฑิตยสถานประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมการแต่งตำราสาขาวิชามนุษยศาสตร์ทบวงมหาวิทยาลัย ประธานกรรมการพิจารณาการขอเปิดดำเนินการหลักสูตรและการรับรองมาตรฐานการศึกษาสาขาวิชาปรัชญาศาสนาและประวัติศาสตร์ของสถาบันอุดมศึกษาเอกชนและกรรมการสภาการศึกษาแห่งชาติรวมทั้งมีผลงานด้านวิชาการตำราและหนังสืออาทิปรัชญาการศึกษาไทยปรัชญาทัศน์ปรัชญาการศึกษาปรัชญาทั่วไปมนุษย์โลกและความหมายชีวิตด้านชีวิตครอบครัวศาสตราจารย์วิทย์สมรสกับรองศาสตราจารย์สมฤดีวิศวเวชมีบุตรธิดา2 คน ศาสตราจารย์วิทย์ วิศวเวชถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 สิริอายุ 88 ปี